ดังต้นไม้น้อย
กับช่วงบรรยากาศภาคบ่ายคลายร้อนวันนี้
ที่รอคอยแสงตะวัน
พระพี่เลี้ยงได้นำลูกเณรซักผ้าเพื่อดับความร้อนในช่วงภาคบ่ายก่อนที่จะเดินทางสู่สำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามในวันพรุ่งนี้
เปรียบเหมือนดัง
สามเณรได้ฝึกทักษะการซักผ้าด้วยตนเอง แถมยังเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี ฉันพี่ฉันน้อง ณ ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ บ้านสร้างมิ่ง จังหวัดอุบลราชธานี การรับสมัครหลังจากเสร็จสิ้นสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา วันที่ยี่สิบสามเมษายนก็ได้เปิดรับสมัคร ในขณะที่ยังอยู่ในศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาคสิบเสร็จสิ้นการอบรมก็เดินทางมาสมัครเรียนอยู่ประจำสักอาทิตย์หนึ่ง เพื่อจะฝึกเสขียวัตร ฝึกกิจกรรม ฝึกทักษะการท่องจำ บาลี นักธรรม สวดมนต์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย ได้รู้จักเพื่อน ก่อนที่จะเดินทางไปสู่สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม กับบรรยากาศช่วงฤดูร้อน แบบนี้แต่ละกลุ่มพระพี่เลี้ยงได้นำสามเณรมาช่วยกันซักผ้าตากผ้าพี่เณรสอนน้องเณรพระพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่ม ทั้งหมดตอนนี้หนึ่งร้อยกว่ารูป ก็มีทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม กลุ่มละยี่สิบกว่ารูป พระพี่เลี้ยงก็ได้ดูแลเอาใจใส่ผ่อนคลาย ก่อนที่จะเดินทางไปสู่สำนักเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เพราะฉะนั้นจึงนำภาพบรรยากาศให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมรับชม และอนุโมทนาสาธุการบุญในความวิริยะ ความอุตสาหะ ความอดทน ความสมัครสมานสามัคคีของสามเณรศาสนทายาทที่จะไปเรียนภาษาบาลี สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ณ วัดโมลีโลกยาราม ขอทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการบุญกับน้องสามเณรมาณโอกาสนี้
จะเอาดวงตะวัน มากลั่นความฝันให้กลายเป็นจริง จะเอาคำว่าแพ้ไปเก็บไปทิ้ง ให้ห่างที่ตัวเอง ดาวที่อยู่แสนไกลจะเก็บมาไว้ให้ได้บนหิ้ง จะถักจะทอให้ฝันเป็นจริงด้วยหัวใจด้วยแรงแห่งสองมือ ฝันและหวังเจ้าเอ๋ยอย่าได้เลือนลบเลยจากใจ รักศรัทธาคงไว้ นำพาไปสู่ความจริง จะเหนื่อยแค่ไหนลำบากอย่างไร จะไม่ยอมทิ้ง ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้อย่างสิง ให้ถึงเส้นชัย ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่ง จะสู้อย่างสิง ให้พ่อภูมิใจ